ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เกาะสมุยสถานวงการมวยสะเทือนลั่นเลื่อนระดับ แปดจุดเก้า ริกเตอร์ เมื่อซีอาร์มอภิเดชคำแก้วจัดศึกใหม่พบกับแปดคู่ใหญ่แปดคู่ดังเต็มพลังลูกหลานนายขนมต้มชมเชียร์คู่แรกเพชรจรัสแสงจากศึกเจ้าทะเลทองเพชรนำชัยเจ้าทะเลทองทิมทองกับมังกรทองกวิทหัวใสมังกรพลัดถิ่นจากศึกเกียรติเพชรเจ็ดสี คู่ที่สองจอมน็อกเอาท์ฉลามขาวไดมอนด์มวยไทยเดินหน้าใส่กับสอนเชิงสิทธิ์ซอรสไอ้เท่าสารพัดพิษ ดูฉลามขาวกับสอนเชิงชิงความเป็นเบอร์หนึ่งของมวยชุดเล็กศึกศักดิ์อภิเดช คู่ที่สามไมเคิลมวยไทย สองพัน สิงห์พยองจากประเทศอังกฤษฟิตกับไบอันจุนมวยไทยไอ้หมัดสั่งญาติจากแดนนาฬิกาสวิตเซอร์แลนด์ คู่ที่สี่ดูฟูริโอพินโยมวยไทยพิซซ่าอันตรายจากประเทศอิตาลีตีกับชนะพลสอนพิชัยจอมเตะไร้น้ำใจจากเมืองคนดีประเทศไทย คู่ที่ห้ายอดเพชรจนมวยไทยขุนศอกอเวจีจากประเทศไทยเดินหน้าถล่มกับลุยริโอมวยไทย สองพัน จอมแอคชั่นจากเมืองแฟชั่นฝรั่งเศสประกาศสักดาเดชเป็นคู่ค้ำ คู่ที่หกดูอเดลสันมวยไทย สองพัน แซมบ้ามรณะจากประเทศบราซิลสั่งญาติพิฆาตแหลกกับคมพยัคฆ์เพชรบัญชาขุนเข่าเมืองหมูย่างจากประเทศไทยใส่กันเป็นคู่รอง คู่ที่เจ็ดเด็ดขาดถึงใจกับมวยไทยย้อนยุคดูเจริญทองเกตบ้านช่องสิงห์สำอางเจ้าของแชมเปี้ยนสามรุ่นของเวทีมวยลุมพินีประเทศไทยวัดดวงวัดใจถล่มทลายกับแฟรงกี้ ดับเบิลยู เอ็ม ซี สมุยไอหมัดเพชรฆาตจากประเทศเปรูประกาศสู้สู้กันเป็นคู่เอกเอกอุประจุความร้อนแรง ดูคู่ที่แปดแผดเรียกความสะใจเมื่อทิวไดมอนด์มวยไทยนักชกพลังมาจากเมืองเบียร์เยอรมันตะบี้ตะบันกับสไนเปอร์มวยไทย สองพัน ไอ้ดำทมิฬจากจาเมกาประกาศล่ากันเป็นคู่สุดท้าย พิเศษสุดพิเศษสมนาคุณจากซีอาร์มแฟนมวยไทยดูฟรีและรับฟรีเครื่องดื่มชาร์กหนึ่งกระป๋อง
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มชาร์คคูณไบต์